ขอบคุณ อุ๊ยอย่าเท อย่าเท อย่าหกนะคะ
เอวเอวน้องน้องน้อง
น้องแอบิเกลน่ารักมาก งานนี้แอฟทักษอรเองยังตกหลุมรัก ล่าสุดน้องแอบิเกลรังสีสิงห์พิพัฒน์ลูกสาวตัวน้อยของคุณแม่ชมพู่อารยา ซุปตาของเมืองไทย และพ่อน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์นักธุรกิจหนุ่มหมื่นล้าน ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้น้องแอบิเกลมีพัฒนาการก้าวกระโดด จนทำให้ทุกคนได้ชื่นชม และขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อยแห่งวงการบันเทิงอีกด้วย โดยงานนี้น้องแอบิเกลได้มาทำงานกับคุณแม่ชมพู่ที่กองถ่ายสามแซบแน่นอนค่ะว่าน้องเอบิเกลก็ได้นำปิ่นโตที่มีอาหารมามอบให้กับสาวแอฟทักษอร พักสุขเจริญหวานใจของหนุ่มนนกุล ซึ่งมีทั้งผลไม้มักกะโรนี โดยน้องเอบิเกลก็ present ได้เป็นอย่างดีจนทำให้สาวแอฟตกหลุมรักน้องเอบิเกลเหมือนกับแฟนคลับทุกคนที่ตกหลุมรักน้องเอบิเกลนั่นเอง แต่งานนี้เหมือนกับว่าน้องเอบิเกลจะไม่ยอมให้มักกะโรนีแล้วนะคะ เพราะดูจะชื่นชอบอย่างมากเลยทีเดียว จนทำให้คุณแม่ชมพู่เองต้องบอกให้วางลงเลยทีเดียวค่ะ แหมน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยนะคะน้องเอบิเกล แถมเห็นพุงน้อยๆของน้องเอบิเกลยิ่งเพิ่มความน่ารัก และมั่นใจค่ะว่าถ้าคุณแม่ชมพู่ไม่บอกให้น้องเอบิเกลวางลง ทั้งถ้วยนี้ก็คงจะเป็นของน้องเอบิเกลอย่างแน่นอนค่ะ ก็มัน enjoy eating ถูกต้องไหมคะน้องเอบิเกล แต่มั่นใจนะคะว่าพอน้องเอบิเกลโตขึ้น ตัวก็จะเริ่มยืดสูงเหมือนกับพี่ๆทั้งสองคน และพุงที่ทุกคนได้เห็นตอนนี้ก็จะกลายเป็นซิกแพคเหมือนคุณแม่ชมพู่อารยา อย่างแน่นอนค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องเป็นห่วงน้องเอบิเกลนะคะ ตอนนี้ก็ขอให้มีความสุขกับการกินและการออกกำลังกาย ในแบบฉบับการเต้นดุกดิกของน้องเอบิเกลไปก่อนนะคะทุกคน เพราะมั่นใจค่ะว่าความน่ารักและสดใสนี้ทำให้ทุกคนตกหลุมรักอย่างง่ายดายเหมือนกับแฟนคลับและเพื่อนๆ ดาราของคุณแม่ชมพู่อารยาอีกด้วยนั่นเองค่ะ ขอให้น้องเอบิเกลน่ารักสดใสและเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า